คำถามต่อไปนะครับมีคำถามจากท่านนี้บอกว่าคุณหมอคะหนูเนี่ยรอบเดือนมาทุกๆสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดวันและประจำเดือนเนี่ยจะมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนไปมีเพศสัมพันธ์วันที่ยี่สิบแปด ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้หลั่งในครับแตกนอกนะฮะ พอวันที่ยี่สิบเก้าตอนกลางคืน ประจำเดือนหมดครับ แบบนี้เนี่ย จะท้องหรือไม่
อืมกรณีแบบนี้โอกาสที่จะท้องน้อยนะครับ เพราะว่าแสดงว่ามีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ กำลังมีประจำเดือนอยู่นะครับ อย่างที่เรียนแล้วนะครับ ประจำเดือนหรือรอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกหรือวอลเปเปอร์หรือผนังมดลูกนะครับ
ครับ
ที่มีการหลุดลอกมาเป็นประจำเดือน
ครับ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะเลยนะครับสำหรับการฝังตัวของตัวอ่อน โอกาสตั้งครรภ์เนี่ยจะน้อยมากครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่เรียกว่าผ่าไฟแดงหรือว่าอยู่ในช่วงที่นะครับ
ครับ
กำลังเริ่มจะมีเมนหรือนะครับเมนใกล้จะหมดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการอักเสบติดเชื้อของมดลูกเนี่ยจะมีนะครับ
ครับ
เพราะว่าปากมดลูกมันจะมีการเปิดเผยอนะครับ เพื่อที่จะให้ประจำเดือนไหลออกมา
ครับ
โอกาสจะติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราทำให้เกิดการอักเสบของอุ้งเชิงกรานหรือตัวมดลูกก็จะมีสูงนะครับ ก็จะต้องระวังมันถ้าเป็นไปได้ก็อดใจไว้หน่อยนะครับ
ครับ
ช่วงที่มีประจำเดือนอย่าไปผ่าไฟแดงนะครับ
ครับ